สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลามหรือ ฟื้นสลามมันเก่านะคะนี่คือนี่คือสลามมันเก่าที่ติดมือมากเลยนะ อืมอืมได้มาก คืออุปกรณ์แรกนะคะก็จะมีสลามค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะมีกาวค่ะ อันที่สามนะคะก็จะเป็นตะเกียบค่ะอันที่สี่ก็จะเป็นภาชนะนะคะอันดับแรกนะคะใส่ <coughs> ใส่กาวลงไปค่ะ ใส่ลงไปตามที่เราต้องการนะคะอันดับที่สองนะคะ ใส่สลามลงไปประมาณนี้ค่ะ อันดับที่สามนะคะคนมันเลยค่ะ คนคนให้เข้ากันนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือ ถ้าใครยังไม่พอนะคะก็ใส่กาวเพิ่มไปอีกได้ค่ะ นิดนึงนะคะอย่าใส่เยอะ อันดับที่ อันดับที่สามนะคะก็จะเป็นใส่แป้งแครลงไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปใส่แป้งแครกันเลยนะ นี่นะคะแป้งแคร ใส่ลงไปเลยค่ะ เรามาผัดหน้าด้วย แล้วก็คนๆคลุกๆเคล้าๆให้มันเข้ากันอย่างนี้นะ คลุกๆเคล้าๆเคล้าคลุกคลุกคลุกเคล้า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  จากนั้นก็ใส่สลามที่เหลือไปทีละนิดค่ะ แล้วเรามาดูตอนที่เป็นเป็นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้สลามออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เสียงจิ้มฟินกันไหมคะ เนื้อก็เงามากเลยค่ะ อ๋อลืมบอกนะคะสลามที่เอามาทำขอให้ทำจากกลีเซอรีนบอแรกบอแรกอะไรอย่างนี้นะคะ คือขอให้มันแข็งแล้วใส เออก็เอามาทำได้แหละ อันนี้รู้สึกว่าจะติดมือมากเลย ยืดมาก จิ้มฟินมาก เดี๋ยวเรามาถ่ายใกล้ๆกันเลยนะ โอ้โห สลามกระเด็น สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย